ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถกระบะกันบ้างนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากี่คันก็หมดนะคะ และนี่เข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ Isuzu D-Max Cab 4 1.9 รถปี 2023 ทุกคน คันนี้ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 6,000 โล ใช่แล้วค่ะ และคุณก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยสักบาท ออกรถใช้เงินเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คันนี้รถเป็นสีบรอนซ์เงินหรือเราเรียกกันว่าสีเทาหน้าเล่มนั่นแหละนะคะ กระจังหน้าเท่ๆปี 2023 เลย เครื่อง 1.9 นะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ คันนี้เป็นตัว S นะทุกคน ไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างด้วยค่ะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ ใครที่ชอบอะไรเดิมๆนะคะ ก็จัดล้อเดิมไปเลยนะคะ ส่วนใครอยากได้แม็กนะคะ ต้องอ้อนพี่เซลแล้วล่ะนะคะ เอาล่ะนะ คันนี้ก็ได้ยางคุณภาพดี Bridgestone ด้วยนะคะ ยางปีใหม่ๆไปเลยค่ะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างนะคะ Cab 4ก็ต้องมี front cab 4แบบนี้มาให้ด้วย มือจับนะคะ ตัว S ก็จะเป็นมือจับสีดำแบบนี้มาให้นะคะ กันศาสตร์มีมาให้ครบนะคะ ถือว่าดีนะเนี่ย <laughs> ได้รถ 4 ประตูนะคะ ตัวเดิมๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะได้รถไปขับเดินทางกันทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็ขนของก็ได้นะคะ คันนี้ทำมาหากินได้เลยนะจ๊ะ เอาล่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ชุดไฟนะคะโฉมใหม่ปี 2023 เลยนะ และคันนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ กล้องหลังอยู่ตรงนี้เลย ภายในนะคะก็จะได้นะคะ กระบะที่เป็นแบบเดิมๆ เพื่อนๆเห็นเม็ดอาร์คเดิมไหม ตะเข็บเดิมหมดเลยนะคะ นี่แหละนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใส่แม็กไลเนอร์ให้นะคะ หรือใครจะชอบเดิมๆแบบนี้ก็บอกได้นะคะ เก็บความเดิมไว้ให้หมดเลย เอาล่ะ มาดูกันที่ภายในกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะคันนี้ ภายในก็จะดีไซน์เป็นทรงสปอร์ตนะคะ นี่นะคะ ได้เบาะเป็นเบาะผ้าตัดเย็บทรงสปอร์ตนะคะ ภายในคือกลิ่นหอมมากทุกคนชอบไหมคะรถหอมๆ แล้วที่นั่งนะคะ ก็ที่นั่งใหญ่มากนะคะ นั่งได้แบบสบายเลยนะคะ มีกล่องใส่ของวางโทรศัพท์ตรงนี้ให้นะคะ เล็กๆ ด้านบนเพดานคือสะอาดสะอ้านนะคะ มีไฟกลางเก๋งหน้าเก๋งมาให้ครบเลยค่ะ ไฟกุญแจมาให้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ กุญแจของเขาอยู่นี่ มาดูกัน เป็นชุดเบาะนะคะ ชุดเดียวกันลายเดียวกันเลยนะคะ ภายในรถโปร่งโล่งสบายมากๆ แล้วคันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะ ที่พลอยเองก็อยากขับนะทุกคน 4 ประตูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า คันนี้นะคะเป็นรถปี 2023 นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปนะคะ แค่ 1,486 โลเท่านั้น ทุกคนดูสินะคะ ไมล์แท้ๆเลยนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ พร้อมโลโก้ Isuzu ตรงรุ่นแบบนี้นะคะ ถุงลมนิรภัย SRS Airbag มาให้นะคะ ปรับโหมดต่างๆได้หมดเลยทุกคนนะคะ จะไปโหมดไหนล่ะนะคะ ได้หมดรับสายวางสาย speaker ก็ได้ ตรงกลางนะคะมีบลูทูธเชื่อมต่อให้ด้วยนะคะ ปุ่ม home อยู่ตรงนี้นะคะ ได้จอ touch screen ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เปิดปิดใช้งานง่ายๆ วิทยุนะคะ USB iPod นะคะ ได้หมดเลยนะคะ และยังมีระบบนำทาง Android Auto แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่ช่องเสียบสาย USB AUX นะคะ มีมาให้หมดเลยทุกคนนะคะ แล้วก็คันนี้ได้ขับเกียร์ธรรมดานะคะ ได้ใช้รถกันแบบจุใจเลยนะคะ ลุยได้ทุกสถานการณ์ book service ติดรถมาให้ด้วยนะคะ ก็เป็นรถประวัติดีเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนี่พลาสติกด้านบนยังไม่ได้แกะเลยนะคะ กล่องใส่แว่นม่านบังแดดทุกอย่างมีให้ครบเลยนะคะ ฝากกันไว้ด้วยกับอีกหนึ่งคันนะคะ กระบะ 4 ประตูนะคะ Cab 4 1.9S นะคะ คันนี้ก็เป็น PD Max นะคะ ที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะ คันนี้ได้ปี 2023 ค่ะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 6,000 โลเท่านั้น ราคาพิเศษจบสดได้ที่ 549,000 บาทนะคะ ผ่อนเบาๆกับเรานะคะ แบบฟรีดาวน์นะคะ 7 ปี 84 งวดที่ 9,191 บาทเท่านั้นนะคะ อยากได้คันนี้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ พิมพ์สนใจด้านล่างหรือติดต่อพลอยมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ เรายินดีช่วยออกรถค่ะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ